เนี่ทำให้นูก็ไกลเรียนกวนเลยเอาไปแผนใดเต้อนบอลใครไม่ปล่อดวงไง้่มูไม่ตายแล้วมันกระอยนี่ทกระซุซกระดานขอยาบอมเล็กขยับปล่ยไดไม่ไม่อัทิหมูนูนสิเนบ้านไม่มูวาตัวไรวะ ចាំពកងាំពកទីក្រែនម៉ៃធម្មតាដល់រកធម្មតាអូណៃចូលធម្មតាជិះធ្វើមកចូលកាន់ខត់គួយគុំគួយមកគុំយកបោះគូនស្មានតែបោកមិនណាស់ទេសំសាយអើយដោះអើយបន្តត្រងទៅតាមតែអានលឹមយុនកោតែណូពមនេះ

ดี่สองสามหมืักเดินออกไล่ฮัดเลิกคุยละสอามมื่ไว้ตีล่างหัวซองละือสิพอบนเลมอยู่เราก็มกขึ้นแกตีหอยส่วนตัวเอเลย bưng kia seno, xì nhọt, nó tên nó cầm doi cầm Hm, đôi hm, ่อไม้เายังจะพิแมเจ้าโนีบชั้า่โ่เแม่จาว่าจักาอานก็ยอได้คอยดูซอดได้

ป่อยะป่อแอร์ตกก้่ก็ตั้งต็นอนอยู่อย่าพอมเลยอาเหี้ยมรานอนบนเตียงป่อยังก็สิกระยุนเหรอดิเออดอกก็ยังไม่หวางไก่ดอกก็กลั่นะนี่แล้วเนาะอะไรกันเนี่ย น้าน่อยน้าน้อยน้าน้าเด้อโอ้สอ่อนดอกเพร่เด้อ càng chỗ càng đủ này này tí hết, nó điên vô nặng ờ ờ nó ơi, nó điên xe nó cà này, này, xì mai lấy mưu bòm <laughs> <đò hả? cười> <Đúng không? cười> xúc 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 ngọt năng, đục xáo Ừ. Ngọt, ừ. Súc cục sao là ngọn chai được súc Yut yut. Aki lah. Buat ti kelung sedek Pitch le Tak lam lo tak tu Sonia deh Kau พอเขนนตบกแค้สงดเอาแล้วโอ้จแอร์ไก็แอร์ไฟกี้อ่วอะกูว่าเราเป็นหอมสัมันมัอากเจดเลย chết lớp không tự nhiên lọt cứ vẫn luôn ban lư hết không có nên rất không phải không mặn đến tao nhung cái lấy chợ lấy tận ຕາມຍົກຕາມສະໄໝນັ່ງຊ <c ười> <P> ້ອຍນັ <p> ່ງເນາະແຮງຊິໄປເນາະແລ້ວແຕ່ບຸ a